จังหวัดนนทบุรี ตลึง เพื่อนบ้านขอใช้เสียงจัดงานอลังการเกินกว่าที่คิด แสงสีเสียงกระหึ่มรอบทิศทาง เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี บันทึกเสียงของเพื่อนบ้านที่มักเปิดเพลงเสียงดัง ซึ่งสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านบริเวณโดยรอบ ถูกโพสต์ลงติ๊กต็อกพร้อมเขียนข้อความว่า เมื่อเพื่อนบ้านแจ้งในหมู่บ้านวันนี้ มีเพื่อนๆมางานวันเกิดขออนุญาตใช้เสียงนิดหน่อยนะคะ หลายหน่วยงานก็ยังเงียบ เพื่อนบ้านสร้างความรำคาญ กลางคืนชอบเปิดเพลงรบกวนชาวบ้าน เร่งเครื่องรถใส่ ทำอย่างไรได้บ้าง เจอเพื่อนบ้านแบบนี้ แจ้งตำรวจก็แล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี แต่ยังไม่ทราบว่าเกิดขึ้นในอำเภอใดของจังหวัด ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปทางผู้ที่ลงติ๊กต็อกแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ ทราบเพียงแต่ว่าเจ้าของบ้านมีอาชีพจัดงาน organize ซึ่งทางทีมงานก็พยายามหาจุดที่จัดงานของบ้านหลังนี้ แต่ยังหาไม่เจอ นายเกียรติคุณต้นยางประธานชมรมทนายความจิตอาสาได้กล่าวว่า เบื้องต้นที่ดูคลิปนี้แล้วจาก TikTok ก็เข้าใจว่าเป็นการทดสอบอะไรสักอย่างที่น่าจะมีปัญหา น่าจะเป็นไปในเรื่องของเสียงซะมากกว่า กรณีนี้เป็นการเปิดเสียงดังที่ติดต่อกันเกินกว่า 90 เดซิเบล ซึ่งมีความผิดตามกฎหมาย เว้นที่ว่าจะไปขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ ถ้าได้รับอนุญาตก็สามารถเปิดติดต่อกันเกิน 90 เดซิเบลได้ หรือเปิดเป็นครั้งครั้งละไม่เกิน 80 เดซิเบล ส่วนในเรื่องของแสงสีนั้น ก็คงไปดูกันว่ากระทบกระเทือนกับบุคคลอื่นหรือเปล่า ไปก่อความรำคาญ หรือทำให้เกิดตาพร่าตรามัว มองไม่เห็น ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีผู้เสียหายไปร้องเรียน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้จัดการตามกฎหมาย จึงอยากจะฝากเตือนเรื่องของเสียงเท่านั้นเอง เพราะเท่าที่ฟังน่าจะเกินกว่ากฎหมายกำหนด แต่ถ้าไม่มีผู้เสียหายไปร้องเรียน กรณีนี้ เป็นความผิดทางอาญาแผ่นดิน หากความปรากฏแก่เจ้าหน้าที่พนักงาน เจ้าหน้าที่พนักงานก็สามารถไปดำเนินการตามกฎหมายได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายไปร้องทุกข์กล่าวโทษ จึงอยากฝากไปถึงเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว เราอยู่ในสังคมเดียวกัน การจะใช้เสียง ใช้แสงหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่ อาจมีความประสงค์แค่จะทดสอบทดลอง แต่ก็คงต้องดูข้อกฎหมาย หากเกินที่กฎหมายกำหนด ก็ต้องไปขออนุญาต เพราะมันอาจเป็นอันตรายต่อเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณนั้นได้
เบื้องต้นที่ดูจากแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะ เข้าใจว่าอันนี้เป็นการทดสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ที่ฟังเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของเสียงดังซะมากกว่า กรณีนี้เป็นการเปิดเสียงดังที่ติดต่อกันเกิน 90 เดซิเบลนะฮะอันนี้มีความผิดตามกฎหมาย เว้นแต่ว่าไปขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หรือว่าตำรวจในท้องที่ที่ตัวเองจะเปิดถ้าได้รับอนุญาตก็สามารถเปิดได้ติดต่อกันเกิน 90 เดซิเบลหรือเปิดเป็นครั้งครั้งละไม่เกิน 80 เดซิเบลนะฮะแต่เรื่อง สีแสงอะไรต่างๆพวกนั้นนะฮะอันนั้นก็ต้องดูว่าไปกระทบกระเทือนกับบุคคลอื่นหรือเปล่านะฮะไปก่อความรำคาญทำให้เขาตาผ้ามัวหรือมองอะไรไม่เห็นนะอันนั้นก็ต้องมีผู้เสียหายไปร้องเรียนนะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะฝากเรื่องเสียงเท่านั้นเองครับเพราะเท่าที่ฟังนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
หากไม่มีผู้เสียหายไปร้องเรียนนี่ถือว่าผิดไหมครับ
ครับกรณีนี้ครับเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะฮะหากความปรากฏกับเจ้าหน้าที่พนักงานนะเจ้าหน้าที่พนักงานก็สามารถไปดำเนินการตามกฎหมายได้ครับไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายไปร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับนะฮะเรา อยู่ในสังคมเดียวกันนะฮะการจะใช้เสียงการจะใช้แสงหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีความประสงค์แค่มุ่งหวังในการทดสอบทดลองอะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูข้อกฎหมายนะฮะหากมันเกินที่กฎหมายกำหนดคุณต้องไปขออนุญาตคุณก็ต้องขออนุญาตไม่ใช่ก็มาอ้างว่าเป็นการทดสอบทดลองอะไรของคุณนะฮะมันก็ไม่ดีเพราะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างหรือเพื่อนบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นนะฮะโดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดง ตกกระจายนอนหลับตื่นขึ้นมาเสียขวัญขวัญเสียพวกนี้นะฮะงั้นก็ฝากไว้นะครับ บ้านเราเป็นนิติรัฐปกครองด้วยกฎหมายนะฮะมีอะไรก็สอบถามเจ้าที่ท้องถิ่นเขาว่าผมจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นต้องขออนุญาตไหมหรือต้องทำไม่ได้ขนาดไหนเพียงพอที่กฎหมายกำหนดไม่ไปละเมิดล่วงเกินสิทธิของเพื่อนบ้านหรือว่าคนไทยด้วยกันนะฮะอยู่ด้วยความสงบนะฮะแล้วมีอะไรก็ชี้แจงก่อนว่าเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้นะเวลาประมาณเท่านี้เท่านี้นะผมจะการทดสอบทดลองเสียงแสงอย่างนี้นะให้เพื่อนบ้านรับทราบเขาจะได้บอกลูกบอกหลานว่าอย่าตกอกตกใจผู้เฒ่าผู้แก่จะได้ทำอกทำใจไว้ว่าเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์นี้ขึ้นครับฝากไว้ด้วยความปรารถนาดีครับ
ด้านนายอมรเดชโพธิสุขกรรมการหมู่บ้านพฤกษา3หมู่ที่8ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าจากที่เห็นคลิปมีกำลังที่มีการแชร์ผ่านแอป TikTok นี้ ตอนนี้ในการจัดงานแบบนี้มีทั้งเสียงดนตรีที่ดังและแสงจากไฟขนาดนี้จะให้ถูกต้องก็ต้องขออนุญาตจากเทศบาลในพื้นที่นั้นๆก่อนหรืออย่างน้อยต้องแจ้งหรือขอเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของพื้นที่ ที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนบ้านเขาจะชอบหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันก็คงไม่เหมาะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนรำคาญแต่หากจัดงานตามเทศกาลที่นานๆจะมีสักครั้งเช่นขึ้นบ้านใหม่ปีใหม่หรือวันเกิดซึ่งอย่างนี้ก็พอจะอนุโลมกันได้แต่ต้องไม่เกินเที่ยงคืนแต่ถ้าจะทำถึงขนาดในคลิปที่มีการแชร์กันนั้นส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่เหมาะสมทางนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านให้เช่าจัดกิจกรรมหรือปาร์ตี้หรือจะเปิดเป็นร้านอาหารถ้าจะเปิดเพลงเสียงดังและมีไฟกระพริบแบบนี้จะต้องทำเรื่องขออนุญาตจากเทศบาลอำเภอหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในท้องที่เสียก่อนเพื่อให้เขาลงมาตรวจสอบและสอบถามถึงความคิดเห็นจากเจ้าของบ้านก่อน ว่าเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรและการทำแบบนี้จะกระทบกระเทือนกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆหรือไม่
น้อยคนไม่ชอบเรามันมี
อืมครับ
ในซอยเนี่ยมี30หลังไม่ชอบเราหลังเดียวเขาก็ไปแจ้งไปต่อว่าได้
อืมครับ
แต่ก่อนอื่นผมไม่เห็นด้วยถ้าทำทุกวัน
อืม
หรือว่า ทุกอาทิตย์
อืมครับ
จะเห็นด้วยต่อเมื่อเรายอมรับว่า เราต้องทำสักวันหนึ่งไม่แน่นี่วันเกิดเรา
อืม ครับ อืมครับ
ปีใหม่ ทำบุญบ้านมันต้องทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยญาติพี่น้องมามันต้องเปิดเครื่องเสียงอยู่แล้ว
อืมครับ อืมอย่างนี้ถ้าเป็นในกรณีที่บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยครับเปิดเป็นให้เช่าทำจัดปาร์ตี้จัดกิจกรรมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ไม่ได้
อืมครับ
มันต้องเป็นรูปแบบสโมสร
อืม
ต้องจดทะเบียน คือต้องให้ส่วนที่เขาดูแลอย่างเทศบาลอำเภอโรงพักเนี่ย
ครับ
ให้ใบรับรองมาว่าทำได้ชาวบ้านก็จะไป
อืม
อะไรไม่ได้
อืมครับผม
เพราะก่อนที่เขาจะให้ใบรับรองเขาก็ต้องมาสอบถามชาวบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ว่า จะเปิดเป็นร้านอาหารได้ไหม
อืม
จะเปิดเป็นให้เขาปาร์ตี้ได้ไหมมันต้องถามอยู่แล้วกฎหมายมันมีนี่เพราะที่ผมเข้าใจนะจากที่เข้าใจ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
อย่างบ้านจัดจะมาอนุญาตไม่ได้ขนาดร้านขายของยัง บางที่เนี่ย เขาไม่ให้ขายนะ
อืมครับ
แต่อย่างเงี้ยอย่างของเราเนี่ยร้านขายของมันจำเป็น ต้องขาย
ครับ
แต่ถ้าบางหมู่บ้านนี่ อยู่อาศัยอย่างเดียวเลยใช่ปะ
อืมครับใช่ครับ
แล้วเราก็อนุโลมกันใช่เราอนุโลมกัน
ที่พักผ่อนเนาะ อันนี้ก็คือไม่สมควรที่มาเปิดแบบนี้ถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านเป็น
อันนี้ไม่สมควรใช่ใช่
ครับ
แต่จะมาเปิดเป็นให้เช่าเพื่อสังสรรค์ไม่ได้
อืม
แต่อนุโลมคือ ปีใหม่สงกรานต์วันเกิดทำบุญบ้านสี่อย่างเนี้ยเราอนุโลมนะ
อืม เป็นครั้งครั้งไปเป็น
ใช่ใช่
ไปต้องขออนุญาตเป็นเคสไปแล้วอืม
ครับแต่ถ้าจะเปิดเครื่องเสียงขนาดนี้ ต้องขออนุญาตหน่วยราชการอย่างน้อยโรงพักเขาต้องอนุญาต
อืมครับ อย่างน้อยพื้นในตำรวจเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่ต้องรับรู้นะครับอืมครับ
ต้องรับรู้ครับอยู่ๆจะมาใช้จะมาเปิดโดยพลการไม่ได้
อืมครับผม
อย่างเราเนี่ยเราบางทีเราทำบุญบ้านเราก็มีเครื่องเสียงกระหึ่ม
อืม
ถ้าคุณเปิดถึงเที่ยงคืนแล้วหยุดก็จบกันไป
อืมครับ
เพราะเขาอนุโลมกันได้นะเพราะมันไม่ได้ทำกันทุกวัน
อืม อืม
บางทีเนี่ยบางคนก็เปิดมากระจกบ้านเราดังบุ้ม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 
สั่นสั่นเลยใช่ไหมสั่นตามเสียงเลยอืมครับ
เสียงดังเลยอ่ะใช่ เราไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
สักพักหนึ่งพอเที่ยงคืน5 ทุ่มฝ่าเขาเลิกอ่ะ
อืม
อันก็จบ
News24
ก็จบอืมก็คือตัดอยู่ในกฎเกณฑ์
นิราชทิพย์ศรี
ใช
อยู่อื่
รายงาน
มครับ